เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมานะครับ นายองอาจ ธรรมนิทา ในนามโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับ ได้เข้าเยี่ยมคารวะผู้บริหารองค์กรภาคีเครือข่ายบวร หรือบ้านวัดโรงเรียน และสื่อมวลชนครับ เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อขอบคุณที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และชี้แจงประชาสัมพันธ์กิจกรรมของทางคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับ โดยทางทีมงานได้มอบปฏิทินปีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรูปภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร แล้วก็มีกระเช้าส่งของขวัญนะครับ สร้างความใสส่งความสุขให้แก่คุณธเนศ รื่นกลิ่น ประธานสมาพันธ์หมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวง และที่ปรึกษาพิเศษ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี คุณทุเรียนนะครับ ปุ่นพิทักษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม และประธานอาสาสมัครตำบลคลองสาม คุณกำพล วงศ์สุทธาครับ บรรณาธิการข่าว Talk News Online นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคุณนิภาวรรณครับ กอพัฒนชีระวุฒิ นายกพุทธสมาคมจังหวัดปทุมธานี และคุณสัญชาติ คุระนันท์ครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เขต 7 อำเภอคลองหลวง เป็นต้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะครับกับทางทีมงานผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเทศกาลของการสร้างความใสส่งความสุขร่วมกันครับ